สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทยเจ๊ตังพารวยนะคะ พี่น้องเมื่อนี้เดินทางมาหา แม่นางฝันแม่นนะคะท่านผู้ชม เอ๊ะแม่นางอยู่พอดี เจอแม่นางพอดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ แม่สวัสดีค่ะ
จ้า
สวัสดีคุณแม่นางนะคะเนาะ เป็นจะไดแม่สำบายดีบ่
จ้า
ใกล้สิปีใหม่แล้วเนาะ
กะแม่นค่ะ
โอ้หมาคือหลายแท้แม่
บ่เป็นหยังหลายซื่อๆบ่
บ่กัดมันบ่ ค่ะ บ่กัดบ่หยังเนาะ
บ่กัดดอก
เป็นตาหูอยู่เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
เป็นจะไดฝันดีบ่แม่
เพราะว่าบ่พันกับพันดีอยู่เลยหวยออกในมือหนึ่งมือสามนี่มือมือขึ้นมือเป็น
ค่ะ แม่ไล่หมาให้หนูจักหน่อยเนี่ย
สามนี่พันเลยว่า พันเขาเอาสินจะคุ้ยเล็กมาให้ยายนะ
ค่ะ
ค่ะ หลายอันสินนั้น
นี่
ยายก็จับมาจับมาใส่ผืนหนึ่ง
ค่ะ อุ้ยแม่
อันในความพัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
พันนี่สิ
เดี๋ยว ค่ะแม่ อ่ะเราต่อแม่ ว่าจังใดเกาะ
ก็เออกับพันพันเพิ่นเอาสินมาให้เพิ่นเอาใส่ขวดเล็กมาเต็มถ่ายขวดเล็กหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้สรุปแล้วแม่ก็ตีออกมา เป็นเก้าแปดสี่
อันนี้คือความฝัน
จ้ะ
ว่าจะไดก็แม่เว้าไม่กะดู
อันตีความพันออกมานี่ สินเนี่ยมันเป็นสินผู้เฒ่านะมันเป็นลายของผู้เฒ่ายายก็ตีสินน่ะมันอันคือของผู้เฒ่าก็คือเป็นเก่าจ้ะ บัดนี้ก็ อันอันที่แปดสี่
ค่ะ
จ้ะสามโตนั่น บัดนี้ อัน ก็ล่องลงมาอันสองโตอีกมันคือเป็นสี่หนึ่งจ้ะ
อืม หมายความว่าได้สามโตว
จ้ะ
กับสองโตวพร้อม
จ้ะ
สามโตวคือ
เก้าแปดสี่
เก้าแปดสี่
จ้ะ
สองโตวได้แม่
สี่หนึ่งจ้ะ
อันนี้เป็นความฝันแม่นบ่แม่
จ้า
แต่ว่าเลขของแม่งวดที่แล้วกะ
เสียว
บ่เข้าเนาะหลุดเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ก็เสียดายอยู่พี่น้องนะคะ
อันมันมันเข้างวดที่แม่ให้แปดแปดกับหกสามผลมันเข้า
งวดพูดเนาะ
เออมันมาออกมันเออมันมาเว้นมันมันมาออกงวดนี้
มันเว้นไปงวดหนึ่ง อื ม ค่ะ
จ้ะ
เป็นความฝันของแม่นางพี่น้อง แต่ว่าก็คือมันมันผาดมันหลุดมาแล้วนะคะ เอาเป็นความฝันงวดใหม่เนาะแม่เนาะ
จ้ะ งวดใหม่จ้ะ
งวดนี้ฝันนี่ฝันเมื่อใดแม่
พันเลขมันออกอัน วันที่เท่าไดก่อนหัน อันที่ผ่านมาที่มันออกอัน
วันที่สิบหกธันวาคม
เออแมน
ค่ะ
เออ
แม่ฝันต่อหางเลขเลยบ่
ต่อหางเหล็กเลยที่เขาเอาสินมาให้ยายนี่
ค่ะ
หวยออกเลยมือขึ้นหนึ่งขึ้นสองขึ้นที่สามยายกับพันมาเขาเอาสินมาให้ยายก็ได้จับเอาอยู่เลยจับเอามาใส่เลย มันเป็นของ
ฝัน
มันบ่แม่นของวัยรุ่นว่าต่อไปสินนะมันเป็นของผู้เฒ่า
ค่ะ เป็น ลายลายไทยบ่แม่คือลายจะได
บ่มันนั่นที่ว่าเขา อันท่อเอานั่นนะคือผู้เฒ่าท่อแต่เก่านั่นนะ
อืม อ๋อผ้าตำเอาเป็นลายคิดลายหยังไปจั่งซี้บ่
แม่นแม่น
ค่ะ โอ้จะเป็น
มีทั้งมีทั้งคิดทั้ง อันคันคันนั่นนะผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ดอันนะ
อ๋อเป็นซิ้นคันซิ้นหยังสมัยแต่ก่อนเนาะค่ะเนาะ
แม่น แม่นจ้ะ ก็เลยว่าเอ้า
เป็น
มันสิ น้ำสินนี่มันก็เป็นสีของแม่ยิ่งเนาะยายก็ตีตีเป็นสี
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยว่าอัน นั่นก็เลยมาตีเอาเอาตัวเก่านี่ตัวเก่ามันสิออกอีกก็เป็นได้เนาะแปดนี่เนาะแล้วยายก็
ค่ะ
เก้าแปดสี่
ตีเอาเลย
ตีเอาเลย
ได้สามโต
จ้ะ
เก้าแปดสี่
เก้าแปดสี่แต่ว่าอัน
ซิ้นนี่เป็นสี่บ่แม่
แม่น
อ๋อ ผู้เฒ่านี่มีเก้า
ผู้เฒ่านี่มันเก่าอยู่แล้ว
แปดเด้
แปดนี่บ่บ่ส่วนดอกบ่ส่วนดอกยานมันมาคือเก่าแปดนี่มันบ่ปะจ้ะ
อ๋ออีแม่มัก เป็นเลขมักบ่
แม่นจ้ะ
ก็เลยจับใส่กันสิบ่ค่ะ
จับใส่กัน
คือว่าแม่ก็เคยฝันแม่นอยู่พี่น้อง แต่ว่าก็อาจจะมีเขามีหลุดเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ แม่นค่ะ
พอเฮามาตามจริงๆอ่ะมันอาจจะบ่แน่ใจว่าเวเวลามาออกซื้อตัวเลขอาจจะขึ้นแต้มลงแต้มหรือว่าหลุดไปจั่งซี้นะ
ก็แม่น จ้ะ
วันนี้ก็ฝาก
จ้ะ
เอฟ ซี นะคะ ที่เขามาติดตามนะคะ ขอให้มีโชคลาภด้วยค่ะเด้อบ่แน่งวดนี้อาจจะมีรางวัลเนาะแม่เนาะ
ค่ะ ใส่ปีใหม่ จ้าสาธุเขาปีใหม่
ใส่ปีใหม่นะคะท่านผู้ชม
อันที่ว่าอันเพิ่นเอามาให้นี่มันมันมานอนนี่คือเอาของมาให้ก็คือมันสิเข้าอยู่เด้ อันในความผันแม่น
แม่นบ่แม่อื ม ถ้ามีคนเอาของมาให้
เพิ่นเอามาให้ แม่น
ส่วนมากคันถ้าเราฝันลักษณะนี้คันมีคนเอาของมาให้มันจะเป็นตัวเลขโชคลาภแม่นบ่คะตามลัทธิของแม่นะแม่อืม
แม่นจ้ะจ้ะ
งวดนี้เอาสินเนาะแม่เนาะ
เอาศีลเพิ่นเอาศีลมาให้หลายศีลนั่น
อืม อืม
แม่ก็มาจับมาใส่พื้นหนึ่งนะ
อ๋อแม่ได้ใส่พร้อมบ่นี่
แม่น
ทั้งได้จับแล้วก็ทั้งได้ใส่
แม่น
ค่ะ
จับมาใส่อันมันเป็นมีหลายๆนะ
อืม แต่ว่าศีลนี่สิเป็นศีลสมัยเก่าเนาะแม่เนาะ
พื้นนี่คืองาม ศีลสมัยเก่า
ค่ะ
รุ่นผู้เฒ่าแบบนุ่งแบบจังซี่
เนี่ยสิบ่แม่นแบบอีแม่ใส่นี่บ่ฮะ
บ่มันคนละใส่อยู่
<laughs> ฮะ
มันเป็นมีตาเขาขัน มางอกมาแงกอันเขาเอิ้นหนักเอิ้นหยังน่ะนะ
อ๋อ ค่ะ
ก็เลยอยากว่าอัน เอาเก้ามันมันมันน้ำของผู้เฒ่าเนาะ
ค่ะ
เก้าแล้วก็แปดแล้วก็สี่
อืม ฝาก เอฟ ซี ไว้ตัวนี้เนาะแม่เนาะ
จ้ะ จ้ะ
อ่ะผู้ใดที่ที่เขามาเนาะติดตามความฝันของแม่นางนะคะท่านผู้ชม
จ้ะ
แม่ก็เอ่อเคยฝันแม่นอยู่พี่น้อง เคยฝันแล้วก็แม่นแล้วก็เข้าอยู่ จริงๆนะเขาหลายงวดจักงวดติดเฮือแต่ก่อน
มันมันก็บ่แม่นสองงวดสามงวดติดกันอยู่บ่
อืม แต่ว่าเพิ่งมาหลุดเนาะแม่เนาะ
มาลุดมาลุดมันก็คือคือบ่ลุดหมู่เฮาบ่นำซื่อๆบ่ตามมึงแน่อัน
อืม อืมเฮาบ่ตาม แสดงว่าต้องตามตัวเก่าแม่นบ่นี่
ยาย <laughs> มึงแน่ยายให้หกสาม
ค่ะ
มันก็หกสามยายบ่ได้เพี้ยนเลยนะ
อื มแต่ว่าหากมันต้อง
ขึ้นกับไปเอาจ้ะ
ตามไปอีกงวดหนึ่งสิบ่
แม่นค่ะ
เอาแล้วงวดนี้ให้ตามบ่นี่แม่
อันอันสี่หนึ่งนี่คือสิบ่ตามดอก
อืมบ่ต้องตาม
บ่ต้องตามขัดตามตามแต่ตัวเทิงอันสามตัวนั่น
ตัวใดแม่
อันเก้าแปดสี่นะ
อ๋อ ถ้าแม่นว่าสิตามก็คือให้ตามเก้าแปดสี่
จ้ะ
ถ้า เอฟ ซี สิตามตัวเก่าออกมาเป็นแนวทางกะซิมเบิ่งได้สิบ่ค่ะ
จ้า
เก้าแปดสี่นะคะเป็นตัวเก่าเนาะ
เก้าแปดสี่เป็นตัวเก่าจ้ะ
อ่า ฟันว่าจะได้ก็หานั่น เก้าแปดสี่แม่
มันแมนอยู่ว่าอันอันยายบ่ทันได้เอาออกหน้าคลิปนี่เก่าแปดสี่เนี่ย
แน่ มาแต่ไสสนับอันนี้
อันอันอันจับเอาความพันที่ใหม่ๆนี่ได้อันตัวนี้นะเอ
อ๋อ ความฝันใหม่ๆงวดนี้ล่ะแต่ว่าบ่ทันได้เล่าให้ฟัง
อ เอ อ บ่ทันได้เล่าให้ฟัง
อืม ก็เลยสิจับให้
จับให้จับในความพันเลยงวดนี้
ฝันฝันก่อนอันนี้อีกบ่ค่ะ
จ้ะ
อ๋อ ฝันว่าจะได้จำได้บ่น้อให้จำได้แต่เลขบาทนี่
บ่มันก็บ่แม่นว่าพันมันจำได้แต่เลขแหละมันเป็นหยังจึงเอาสี่หนึ่งใส่บ่
อืม
พังแม่สิเว้าแม่จับศีลพื้นพื้นหนึ่งมาใส่น่ะ
ค่ะ ค่ะ โอ้
ก็เลยว่าอันศีลน่ะมันเป็นสี่แล้วก็ตีตัวศีลพื้นนั้นมาเป็นหนึ่ง
อืม อืม เก้าสี่หนึ่ง
จ้ะ
เก้าสี่หนึ่ง ก็เป็นอันตีจากความฝันนั่นล่ะ
จ้ะ
อืมอ่ะพี่น้องก็ลองพิจารณาเบิ่ง
พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะอันนี้คือเป็นแนวทางเด้ออันโอ้บ่อยากเว้าเพิ่นก็โทรมาหาหลายว่า
เป็นจังได เอฟซี โทรมาอยู่บ่
แม่น
อ๋อ เอฟ ซี ว่าจะไดแม่ ให้ตามคือเก่าบ่คือจังได
ให้ตามคือเก่านั่นแหละแม่ก็บอกเพิ่นว่าตามมาเด้อเด้อ
แม่อันเพิ่นถามว่าอันแม่ฝันละไปสิบ่
แม่น
อ๋อแสดงว่า เอฟ ซี ก็ยังติดตามอยู่
แม่น
กะถ้าเลขบ่หลายเพิ่นก็อยากซิมเบิ่งนำอยู่เด้
ก็
เนาะ
ก็คือเว้านะแม่ให้เลขก็บ่ได้ให้หลายหางเนาะ
ค่ะ
ก็แค่ทำอันเทื่อมันย้ายให้แปดแปดแม่นบ่สามแปดแปดแล้วก็หกสาม
ค่ะ ค่ะอืม
มันผัดลุยมามันผัดไปออกหกหนึ่ง
อืม
งวดที่บ่ตามมาให้ออกแปดหกสาม
อืมค่ะ
หางเดียวเนาะ
หางเดียว
แม่น
หางเดียวเม็ดเดียวเลยเนาะแม่เนาะ แต่ว่าเราต้องตาม
จ้ะ
อ่ะสำหรับงวดนี้เป็นงวดใหม่เว้าถึงงวดใหม่เนาะพี่น้องเนาะก็สิสรุปตัวเลขให้ เอฟ ซี ฟังนะคะ ก็คือฝันล่าสุดนะคะ แม่ฝันเกี่ยวกับศีลแล้วก็มีศีลแล้วก็มีผู้เฒ่า
อืม
แม่แปลตัวเลขออกมาได้สามตัวอ่ะแม่ย้ำตัวเลขให้
แม่นค่ะ
เอฟ ซี นะคะ สรุปว่าเป็นตัวใดแน่
เก้าแปดสี่
เก้าแปดสี่
แล้วที่ที่ยายจับมาใส่นั่นก็คือพื้นหนึ่งยายก็ตีเป็นสี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
จ้ะ
เก้าแปดสี่แล้วก็สี่หนึ่งแล้วก็เก้าแปดสี่แล้วก็สี่หนึ่งนะคะ ย้ำตัวเลขความฝันของแม่นางนะคะ
จ้ะ
เป็นงวดวันที่สองมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะแม่เนาะ
จ้า
ฝากอวยพร เอฟ ซี เนี่ยค่ะแม่
เออ อันคอยคอยเล่นคอยกินไปเด้อ เอฟ ซี เอ้ยอย่าสิไปเล่นหลายกันยายก็คือแนว แนวทางที่ซื้อแค่ผันคันเทื่อมันแม่นจ้ะคันเทื่อมันแม่นก็คือมันเข้าคักอยู่ได้ยามมันเข้าก็ได้
บอกให้ฟัง ค่ะ ค่ะ
จ้ะก็อันงวดนี้ก็ผากตัวนี้ละนำเบิงซิมเบิง
แม่มั่นใจบ่งวดเนี่ย
ฮะ
แม่มั่นใจบ่
อย่าว่าพื้นมันใจก็คือ อันตัวที่ยายจับมาใส่หลายสี่หนึ่งนั่นแหละ
อื มสี่หนึ่งบ่
แม่นจ้ะ
โอ้สี่หนึ่งเนาะแม่เนาะ
จ้า
มั่นใจตัวนี้แห้งกว่าหมู่เนาะ
แห้งกว่าหมูตัวนี้นะ
อ่ะจะได้ขอบคุณแม่นางหลาย ๆ นะคะ ที่เว่าให้ฟังนะคะเว่าเป็นเพียงความฝันคือแม่ว่า
จ้ะ จ้ะ
ก็ให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชม สรุปก็คือฝันนะคะ เป็นเพียงความฝันนะคะ
จ้า แค่เป็นแนวทางเด้อ เอฟซี
ค่ะ
เอ้ย
แม่ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะ
จ้า จ้าจ้า
ท่านผู้ชมนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะเฮงๆ ปังๆรวยๆนะคะ ในงวดวันที่สองนะคะ มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ สวัสดีค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ